ทดสอบคลิปห้องลับว่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่า และผมห้ามโกหก และเราก็จะมาเริ่มต้นที่คลิปแรกที่มีห้องลับใต้พีระมิดอีกแล้วแน่เลย ทุกคนรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ว่าห้องลับพีระมิดมันก็อยู่ข้างล่างแต่เดี๋ยวนะ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าซ้ายล่างแบบนี้มันมีห้องลับด้วยนะโอ้โห มันมีจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้มีซอมบี้แบบโคตรเยอะเลย แล้วซอมบี้ก็แบบติดเยอะเลยอะนายสู้ๆเพื่อนเพื่อนตีมัน ตีมันมันตายแล้วนายระวังข้างล่างนะ ข้างล่างมันมี TNT นะ เปิดที่ระเบิดนะอย่า นั่นแหละ จุดระเบิดละ แล้วมันก็จะบุ้มบุ้มบุ้ม บันนี่นี่กูกะดีนี่เอ้ยมันพูดยังไงเนี่ย
Bombardiro crocodilo.
Minecraft แต่ผมไม่สามารถโดนทรายได้ เดี๋ยวแล้วทรายมันอยู่ข้างๆผมหมดเลยเดี๋ยวอันนี้มันคลิปหาห้องลับนี่ เดี๋ยวทุกคน นี่ เราขุดจากข้างบนนี้ได้นี่ ทุกคนรู้หรือเปล่าถ้าผมโดนทรายจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะตายนั่นเอง ซึ่งผมจะไม่เดินแล้ว แล้วผมจะไม่ทำให้ดูด้วย โอเค ขุดไปก่อน ขุดไปก่อนลำบากจริง ๆ เลยทรายก็ต้องห้ามเดิน ห้องลับก็ต้องหา อันนี้มันคลิปแปลกๆแล้ว โอเค ผมจะเฮ้ยเราไม่ขุดเรากระโดดไปเลยฮึบนี่ฮึบนี่แล้วก็ขุดตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ทรายนะอย่าเถียงผม อันนี้คือไม่ใช่ทรายแล้ว ผมไม่มีที่ขุดอะทุกคน มันต้องขุดตรงไหนนะ ตรงเอ้ยทรายห้ามโดน ตรงแถวๆนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้เลยผมจำได้ โอ้โหทุกคนมันโคตรมืดและไม่มีที่ขุดด้วย ถ้าทุกคนกดไลค์มันจะมีที่ขุดออกมา แล้วก็โลกของผมจะสว่าง กดยังกดยังกดยัง ไม่กดก็ผมจะเสกออกมานะ โอ้ ทุกคนโลกของผมสว่างแล้ว แล้วผมก็ได้ที่ขุดมาด้วย โอเค เราขุดลงไปเรื่อยๆนะ ว่ามันจะมีห้องลับอะไรหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้เขาแบบขุดลงไปเรื่อยๆ แล้วเขาแบบเจอห้องเล็กๆ ใช่ไหม แต่ผมมันไม่เห็นอะทุกคน เราไม่เจออะไรเลยข้างล่างนี้ แสดงว่าปรับอันนี้ก่อน นี่มันมีห้องลับตรงไหน มันไม่มี แสดงว่าเรื่องนี้มันโกหกอะสิ <laughs> ผมไม่น่าหลงเชื่อเลย อ้าวแล้วผมโดนทราย ตาย คลิปอันต่อไป Jungle Temple Secret Route มันแปลว่าอะไร <laughs> มันแปลว่า structure นี้มันบอกว่ามันจะมีของลับที่เราสามารถรู้ได้ โอเค แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ โอ้อันนี้จริงอยู่นะ อันนี้ผมเคยทดสอบไปแล้ว อันนี้มีจริง แต่ว่าต่อจากนี้สิ มันจะมีจริงเหรอ ขุดลงไปเรื่อยๆ โอ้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 มันมีประตูอยู่ เฮ้ย อย่าบอกนะ มันจะมีจริงอ่ะ เอ้า มีที่ยิงเฉยเลย ปั๊บ แล้วประตูก็เปิดนี่ พอเปิดกล่องปุ๊บฟินเลยเอ้ย โอ้โห แต่มีกับดักเยอะเลยอ่ะ เพื่อนหนีก่อนไหม เพื่อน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  นายหนีก่อนเถอะ นายตายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองนั่น Minecraft แต่ผมห้ามพูดว่าผม โอ้ Jungle Pyramid ผมจะไม่พูดคำว่าผมนะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งพูดไปอ้าวแล้วผมพูดผมอีกแล้วโอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วงั้นเราดิฉันจะเข้าไปใน jungle พีระมิดนี้นะแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ยฉันไม่รู้เลยว่าทางเข้ามันอยู่ไหนขอฉันเข้าไปหน่อยสิข้าพเจ้าอยากรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรไม่เจอทางเข้าแล้วก็จะขุดเข้าไปเลยและที่ขุดนี้มันใครให้ผมมาก็ไม่รู้โอเคก่อนแรกเลยเราจะไปหาคันโยกใช่ไหม อุ้ยเกือบโดน คันโยก อันนี้โอ้โหของอย่างดีเลยแต่เราไม่เจอคันโยกอ่ะ นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็จะทำงานที่หนึ่งไหนนะ นี่ไงตรงนี้ไงโอ้ใกล้เราเลยแล้วผมก็จะขุดนี่แล้วข้างในกล่องนี้ป้าบโอ้โหของอย่างดีแล้วอันต่อไปก็คือข้างล่างนี้มันจะมีห้องลับหรือเปล่าอันนั้นแหละเอ๊ะผมพูดคำว่าผมยัง เอาตอนนี้พูดฉันพูดคำว่าคำนั้นยังน่าจะยังใช่ไหมใช่ไหมยังเราจะลงไปข้างล่างว่ามันจะมีห้องลับหรือเปล่าฉันคิดว่าคลิปนี้มันไม่น่ามีห้องลับสักอันแหละฉันจะปรับเป็น Spectator Mode แล้วก็ดูรอบๆ ไม่มีไงเอาเป็นว่าคลิปนี้โกหกนะแล้วผมก็จะไม่พูดผมด้วย กล่องลับใน 1.17 เหรอเฮ้ยเดี๋ยวใต้น้ำมันมีแบบนี้ด้วยเหรอทุกคนผมไม่ได้ทันเล่น 1.17 อ่ะจริงๆผมก็เล่นแหละแต่มันมีแบบนี้ในใต้น้ำเหรออันนี้ไม่แน่ใจโอ้โห แล้วมันมีห้องข้างล่างด้วยเป็นไปได้จริงหรือเปล่าได้เดี๋ยวเราไปลองแล้วก็ลองกันไม่ครับแต่ผมไม่สามารถเดินได้ในคลิปนี้โอเคห้องลับก็ต้องหาเดินก็เดินไม่ได้พระเจ้าโอเคผมว่ามันไม่ยากหรอกไม่มีใครหยุดผมได้ใช่ไหมก่อนแรกเลยผมจะขุดตัดต้นไม้นี้ก่อนซึ่งวิธีเอานะเหรอผมก็จะเอาดินจากข้างบนนี้ก่อนผมต้องมีบล็อกถ้าไม่มีบล็อกทุกๆอย่างมันจะจบสิ้นและมันไม่มีทางเริ่มวิธีทำนะดันมันมาดันมันมานี่อ้าวบล็อกผม ดันมันมา โอ้มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่บล็อกขอบล็อกอีก นี่ อย่าไปไกลขนาดนั้นดิเพื่อนอย่าไปไกลขนาดนั้นดิเพื่อน เพื่อนไม่ ขอไปหน่อย แล้วก็นี่ ได้ไม้มาแล้วนี่แล้วเราก็สร้างโต๊ะคราฟได้แล้วอ้ออุ่นใจที่เหลือก็แค่ผมทำซ้ำไปเรื่อยๆตัดต้นไม้2อันนี้แล้วก็มานี่โอ้มันไปไกลมากเลยอะทุกคนครับช่วยผมด้วยมันไปไกลเหลือเกินผมจะขุดข้างล่างผมนี่ ไปต่อไปต่อ นี่ ขอหนึ่งบล็อก <gasps> นี่ บอกเลยได้ละเราไม่สามารถเดินได้แต่กระโดดได้อย่าลืมนี่กระโดดกระโดดปุ๊บเรือนี่จบจบนี่ตอนนี้ผมไม่เดินนะตอนนี้คือผมพายเรือโอเคไม่สามารถเดินได้แต่พายเรือได้นะเอาล่ะเราไปหาสิ่งแรกเลยมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้ structure เล็กๆนั่นน่ะมันจะมีจริงเหรอเท่าที่ผมเล่น Minecraft มาผมยังไม่เคยเห็น structure นี้เลยนะหรือมันอาจจะมีหรือผมแค่แบบตามอัปเดตไม่ทันใช่อาจจะเป็นแบบนั้นนี่อันนี้คืออันนึง structure หนึ่งที่ผมเคยเห็น และอันนั้นก็เป็นเรือพังที่ผมก็เคยเห็นแต่ไอ้ที่มันโชว์ในคลิปน่ะผมไม่เคยเห็นเลยแล้วมันจะมีได้ไงถ้าผมไม่เคยเห็นนะ
A few moments later.
นี่มันก็นานแล้วสินะที่ฉันไม่เห็นเกาะมานานฉันคิดถึงเกาะฉันจะไปหาเกาะฉันไม่เจอเป้าหมายของฉันวันพีซไม่มีอยู่จริงงั้นฉันขอเดินแล้วก็ยอมพ่ายแพ้ต่อโลกนี้ Get out, get out, get out. ความลับของ Stronghold แล้วทุกคนเห็น Herobrine ไหมทุกคนเห็นไหม มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีห้องลับอะไรหรือเปล่าอ๋อมีห้องลับแบบข้างใต้ End Portal นี่ด้วยเหรอเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอใช่ไหมล่ะทุกคนคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ เฮ้ยแล้วข้างล่างนี่มี spawner หรือว่าอันนี้คือความลับของโมแจงที่ยังไม่ได้บอกเราใช่ไหมเอ๊ะพอเปิดปุ๊บ redstone ทำงานผมว่ามันมีอะไรอันนี้มันมีต่อแล้วผมว่าถ้าลงไปข้างล่างนี้มันต้องเจอของดีแน่นอนอ่ะฮะโหทำไมมี Herobrine โอ้ Warden มาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยของอย่างดีเอาแล้วก็ระเบิดโอเคเราไปหากันมันต้องมีถ้าไม่มีมันก็คือไม่มี Minecraft แต่ตอนนี้ต้อง speedrun โอเครีบหาเลย speedrun มีเวลาจำกัดครับทุกคนผมเป็น dream ผมเป็น dream ผมจะหยุดลาวาผมจะหยุดลาวาแล้วก็ขุดหาห้องลับมีเบ้ามีเบ้ามีเบ้า spectator mode แล้วก็ดู ไม่มีโอเคคลิปนี้โดนโกหก bye และคลิปอันต่อไปโอ้โหคลิปเก่าเก่ามากอันนี้มันเวอร์ชันอะไรเนี่ย 1.12.2 แน่เลยโอเคแล้วข้างในนี้มันมีอะไรอ่ะทำไมมาดูหน้าหลอนแล้วก็น่ากลัวจังคลัง villager อุ้ยแล้วของข้างในก็โคตรเยอะเลยเช็คข้างหลังนี้เช็ครูปภาพเหรอเฮ้ยมันจะมีห้องลับ <gasps> มันมีห้องลับแล้วเอ๊ะพอลงไปปุ๊บมันก็กลับไปที่เดิมมั่วแล้วอันนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้และตอนนี้ผมก็ย้อนอดีตมานะครับนี่คือเวอร์ชันเก่าและนี่คือผ้าคลุมของผมที่ตอนนั้นผมเบียว PVP แต่อันนี้เอาสาระนะทุกคนผมไม่เจอหมู่บ้านที่มันเป็นทะเลทรายอ่ะมันหายากเหลือเกินทุกคนช่วยผมหน่อยผมเจอแต่หมู่บ้านแนวเนี้ยซึ่งมันก็มันไม่มีห้องลับจริงๆมันก็ต้องเริ่มหาจากทะเลทรายทับ locate temple นี่ไง TP -1ไอ้216แล้วก็440ป้าบขอให้เจอพีระมิดมันไม่อันนี้มัน temple ตรงไหนวะเนี่ยโอเคโอเคเลยไม่มีอะไรเลยที่มันบ่งบอกว่ามันจะมีจริงแล้วมันไม่มีจริงแน่เลย ผมหาทะเลทรายก็ยังแทบไม่ได้ทำไมเวอร์ชันนี้หาทะเลทรายยากเหลือเกินเฮ้ยนั่นทะเลทรายหรือเปล่า ไม่ใช่ผมเจอทุก biome mushroom Jungle อะไรสักอย่างแล้วก็ swamp แล้วก็หิมะแต่ผมไม่เจอทะเลทรายซึ่งมัน แปลกไหมล่ะมันไม่เจออะโอเคผมยอม ทุกคนลองไปหาได้นะทุกคนสานต่อผมหน่อยผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะถ้าเคยชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์
Tung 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 sahur.